ครับ สวัสดีครับก็
ใช้ True ใช้ True Wireless ก็เป็นงี้แหละ
วันนี้นะครับ
<laughs> ใช้
จะมาแนะนำการใช้งานแอปพลิเคชัน
True Wireless ก็เป็นงี้แหละ
Hik-Connect นะครับ สำหรับลูกค้าที่ติดกล้องกับทางบริษัท Happy Monday ทุกท่านนะครับ ก็ใช้คลิปนี้เป็น guideline ในการใช้งานแอปได้ครับ ตัวแอปจะมีหน้าตาสัญลักษณ์แบบนี้ครับ แอป Hik-Connect สีแดงนะครับ กลมๆนี่ครับ กดเข้าไปครับ ถ้าเกิดว่าตั้งยืนยันตัวตนไว้ด้วยลายนิ้วมือก็จะขึ้นแบบที่ผมโชว์เมื่อกี้นะครับ เข้ามาหน้าแรกครับ ก็จะขึ้นรายการกล้องมาแบบนี้ หลังจากที่ช่างเข้าไปติดตั้งให้แล้วนะครับ ก็จะมี list รายการอุปกรณ์กล้องขึ้นมาแบบนี้ วิธีการเข้าดู กรณีลูกค้าติดเสร็จติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ สามารถกดดูได้พร้อมกันทีเดียวโดยการกดที่สัญลักษณ์รูปเครื่องบันทึกนะครับ รูปนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเป็นตัวเดียวก็กดเข้าที่โลโก้ได้เลย โลโก้รูปได้เลย อันนี้ก็คือจะแบ่งส่วนมาอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูครับ กดเข้าไปที่รูปเครื่องบันทึกเครื่องเดียวเลยนะครับ โอเค พอขึ้นมาอย่างนี้ ภาพทั้งหมดที่ลูกค้าติดตั้งไป ไม่ว่าจะเป็นกล้องสี่ตัวแปดตัว ก็จะขึ้นมาให้ทั้งหมดแบบนี้นะครับ กรณีลูกค้าอยากดูจอใหญ่ครับ แค่ดับเบิลคลิกสองครั้งบนจอนั้นๆนะครับ ที่มี cursor สีแดงอยู่แบบนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปสองทีนะครับ
กล้องใช่ไหมครับให้เลือก
กลับออกมาก็ใช้การดับเบิลคลิกสองทีเหมือนกันครับ โอเค
กดกดเลือกที่กล้องอะครับ
คราวนี้กรณี
ที่ตัวกล้อง
มันดูไม่คมชัดใช่ไหมครับ ให้ลูกค้าสังเกตที่มุมล่างครับ ว่าเป็น เอช ดี หรือว่า Basic อยู่ ถ้าเป็น Basic อยู่ตรงนี้ครับ ให้เปลี่ยนเลือกเปลี่ยนให้เป็น เอช ดี นะครับ ที่มุมล่างด้านซ้ายตรงนี้นะครับ
ปิดที่ตรงนี้ครับมันจะมีรูป
โอเค วิธีการ back กลับก็ดับเบิลคลิกสองทีก็ได้นะครับ ก็จะกลับมาที่หน้าจอเดิม ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นสีหน้าจอได้ตรงนี้นะครับ เลื่อนตรงนี้ครับ เลื่อนเป็นสี่ เป็นเก้า เป็นสิบสอง หรือสิบหก ได้ แต่ว่าอยู่ที่จำนวนที่ลูกค้าติดตั้งว่าติดตั้งกี่ตัวนะครับ โอเค ต่อไปเป็นวิธีการเล่นย้อนหลังนะครับ ก็ไปที่มุมบนด้านซ้ายของจอนะครับ นี่นะครับ สังเกตเห็นสัญลักษณ์อันนี้นะครับ กดเข้าไป ก็จะมี
คือปิดตรงนั้นได้ไหมครับเพราะว่าน่าจะเป็นการเซต
ตัววันที่ต้องการจะเปิดเล่นย้อนหลังนะครับ คือด้านบนนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกวันได้ว่าจะเลือกเล่นย้อนหลังวันไหนที่เท่าไหร่นะครับ
อ่างั้น
วันนี้วันที่สองธันวานะครับ วันที่อัดคลิปเดี๋ยวผมจะลองย้อนหลังไปดูวันที่สิบพฤศจิกาก็แล้วกัน
ตรงขวาล่าง ที่
โอเคแล้วก็เลือกเวลานะครับ
อ่าเปลี่ยน เปลี่ยนเป็น
เลือกเวลาเป็นช่วงแปดโมงเช้า
แล้วปรับเป็น
แปดโมงครึ่งแล้วกัน อ่ะ เก้าโมงเลย โอเค แล้วก็เลือกกล้องครับด้านหน้านี้นะครับ เลือกเข้าไป จำนวนสูงสุดที่สามารถเลือกได้ในการ playback ก็คือ สี่ ตัวนะครับ สามารถเลือกกล้องดูย้อนหลังได้พร้อมกันมากสุดแค่ สี่ ตัว เลือกเสร็จแล้วกดเริ่มเล่นด้านล่างเลยครับ
มุมมุมซ้ายครับ
อ่าแสดงว่าอันนี้ถ้าไม่พบบันทึกแสดงว่า
มุมซ้ายสุดจะมีคำว่าเอส ดีใช่ครับ จะมีคำว่า เอส ดี
ตัวฮาร์ดดิสก์บันทึกได้ไม่ถึงวันที่ สิบพฤศจิกายนนะครับผมจะลองเลือกมาเป็นวันที่
อ่ากดที่เอส ดีครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ
ยี่สิบสาม แทนแล้วกัน
เห็นไหมครับ
นะครับ เปลี่ยนเป็นที่ ยี่สิบสาม แล้วลองเริ่มเล่นนะครับ โอเค ก็จะเห็นว่ามีภาพขึ้นมาเป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดือน สิบเอ็ด ตอน เก้าโมงเช้านะครับ
อ่าเปลี่ยนสีอ่านั่นครับเปลี่ยนสี
โอเค วิธีการถ้าจะดูให้เร็วขึ้นนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ
ถูกครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็กดคูณตรงนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็
ปรับ speed ได้ครับ เป็น สี่
ตรงรูปมันจะมีรูป
อ่า เป็น แปด เอ็กซ์ นะครับ
รูปลำโพงรูปกระดิ่ง
หรือว่า
กด
เป็น หนึ่งทับสอง มันก็จะช้าลงหน่อยอันนี้จะ slow นะครับ โอเค สามารถเลื่อนไทม์ไลน์ได้เลยครับ ถ้าอยู่หน้านี้อยากจะเลื่อนไปดูตอนสักช่วงเย็นนะครับ เลื่อนที่แถบสีฟ้านี่เลยเลย สัญลักษณ์แถบสีฟ้านี่คือมีการบันทึกข้อมูลอยู่ในฮาร์ดดิสก์นะครับ สามารถเลื่อนดูได้เลย
เพราะว่า
ผมจะเปลี่ยนไปตอนหกโมงเย็น อ่า
อันนี้ครับตัวนี้เลย
นี่กลับมาสี่โมงนะครับ โอเค นี่ก็คือการดูย้อนหลังนะครับ ประมาณนี้ครับ การใช้งานเบื้องต้น หวังว่าลูกค้าคงจะ happy ที่ติดตั้งกับบริษัทเรานะครับ ขอบคุณครับ